วันนี้เรากินกาแฟนะคะ ดูแลเราด้วยนะ <laughs> ก็คืออ้อนเพื่อนเหมือนอ้อนอ้อนแฟนอะ แฟนไม่มีอะเนาะก็ต้องดูแลกันไป สวัสดีค่ะ <laughs> อยู่กับหนึ่งนะคะ Ticha Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge กันนะคะ challenge ของวันนี้นะคะ ก็คือพามาดื่มกาแฟ <laughs> ก็หนึ่งอ่ะเป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็ เอ่อพอพอดื่มแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือแบบหัวใจเต้นแรงแล้วก็แบบเหงื่อออก แล้วก็อะไรอีกอะแล้วก็แบบมันเหมือนมันง่วงนอนอะมันไม่ดีดทุกคนเออ ก็เลยแบบแต่วันเนี้ยปกติอะคือจะกินเป็นแบบว่า เอ่อกาแฟในเซเว่นนะคะที่เป็น ได้แล้ว ที่เป็นโอวัลตินใส่โอวัลติน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นกาแฟ ลาเต้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้นะคะเราสั่งลาเต้ร้อนมาแบบเป็นแก้วหนึ่งเลย แล้วเราก็จะกินหมดแก้วเลยนะคะ แล้วก็ลองดูว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนดูแล ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอาเอาอะไรวะ Alto Coffee Roaster นะคะ คือแบบมันไม่ธรรมดานะทุกคน ถ้าสำหรับใครที่ไม่กินอ่ะ มันแบบมันยากมากอ่ะ มาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นลาเต้นะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่จะกินกาแฟแบบหนึ่งแก้วเต็มๆ อืม หอมกรุ่นกลิ่นกาแฟ แล้วทีนี้เราก็รอดูเอฟเฟกต์กันต่อไปนะคะ เนี่ยทุกคนนี่คืออาการนะคะ ก็คือ มันจะหาว หาวแบบน้ำตาเล็ดอะนี่คืออาการเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แบบเหมือนจะอ้วกอะ แต่ไม่อ้วกนะ
Soon after.
ตอนนี้นะคะก็ออกจากร้านกาแฟแล้วนะคะ เราก็จะแบบไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็รอรอดูอาการต่อว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือหาวแล้ว แล้วก็แบบเริ่มแบบใจสั่นแล้วนะคะ
มันเป็นยังไงคะตอนนี้
มันแบบหายใจไม่เต็มอิ่มค่ะ มันแบบ แล้วตอนนี้ก็คือเหงื่อออกจากรักแร้
เหมือนหัวจะเปียกนะคะ ตอนนี้เหมือนเหมือนหัวจะเปียก
จริงเหรอคะ จริงเหรอ มันร้อนอะดูดิเหงื่อออกตรงเนี้ย ไปค่ะ เราไป ไปไหนกันต่อ
Few moments later.
คือตอนนี้อาการเป็นยังไงคะ
ตอนนี้ก็คือเหงื่อออกค่ะทุกคนเนี่ย มันอาจจะไม่เห็นป่ะในกล้องอะแล้วก็หลังก็เหงื่อออก คือมันแบบ มันคือไม่รู้ว่าดีดมันคือยังไงนะ แต่มันก็แบบ อยากไปวิ่งเล่นอะไปวิ่งเล่นเถอะ
นี่นะคะคืออาการของคนไม่กินกาแฟ แล้ว อยากกินกาแฟค่ะ ดูเหงื่อค่ะ
เหงื่อท่วมแล้วตอนนี้
ดูเหงื่อเขานะคะ
คือตอนนี้ชุดจะเปียกแล้วอะ
คือผมจะติดเข้าไปในเนื้ออยู่แล้ว
ต้องแหวกหลังดู
Tomorrow for sure.
<laughs> ค่ะ ก็สำหรับเมื่อวานนะคะที่เราได้ทำ challenge ดื่มกาแฟไปนะคะ ก็จะสังเกตได้เลยนะคะว่าเอฟเฟกต์หลักๆของหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเหงื่อออกตามตัวเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีอาการใจสั่นนะคะ แล้วก็แบบหาวแบบน้ำตาแบบจะไหลเลยนะคะ แล้วก็แบบถอนหายใจแบบ <sighs> อย่างเงี้ย คือไปเดินใกล้ๆใครเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเราแบบไม่พอใจอะไรก็ได้นะคะ ถ้าหนึ่งคิดว่าสำหรับเอ่อการดื่มกาแฟเนี่ยนะคะ ถ้าใครนะคะที่ดื่มไม่ได้นะคะ หรือดื่มแล้วแบบว่ามีอาการแบบหนึ่งนะคะหนึ่งคิดว่าเราก็ไม่ควรพยายามนะคะ ก็คือกินชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยของเราอะไปดีกว่านะคะ ก็สำหรับ challenge นี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้หนึ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
What a wonderful world.